100 กว่าต้น
100 กว่าต้นต้นละ700 บาทต่อวันว้าวพี่น้องครับผมว่าเราไปปลูกสละขายดีกว่าดีไหมครับ สวัสดีครับผมเอศิวัสตาชัยนนท์ครับวันนี้รายการวาไรตี้เอโจนะครับตำบลปากรออำเภอสทิงพระนะครับเรามาดูนะครับสวนสละของพี่ปูและหลวงโยอ่ะ ท่านผู้ชมถามมาว่าทำไมนะครับสละนี่รสชาติเปลี่ยนไปอย่างไรครับอร่อยขึ้นฉ่ำขึ้นอย่างที่พี่ปูว่าฉ่ำก็คือรสชาติของสละจะมีคุณสมบัติพิเศษก็คือต้องมีเปรี้ยวนิดๆนะฮะนี่คือสละสุมารีนะต้นโตมากหลายท่านสงสัยว่าเอ๊ะดินค่า pH เท่าไหร่ต้นสละต้นใหญ่นี้มากเลยครับ นี่ตัววัดค่า pH นะครับจากญี่ปุ่นเลยนะฮะ
พี่เอครับไอ้ค่า pH นี่มันบ่งบอกอะไรบ้างครับ
ครับ ความอุดมสมบูรณ์ครับความเป็นกรดเป็นด่างนะครับ
แล้ว ตัวเลขที่ดีมันต้องมีประมาณเท่าไหร่
6.5 6.4 5.9.8 ได้หมดครับอย่าให้มัน4ต่ำลงไปมันเป็นเขาเรียกเป็นกรดอัน
เป็นกรดใช่ไหมครับ
ทำให้มันดินมันดูดซึมสารอาหารไม่ดีนะฮะเขาเรียก
นั่นหมายความว่าถ้าเกิดเดี๋ยวเรา
ดินดาน
จิ้มลงไปเนี่ยต้องเกิน5ถึงจะดี
ค่า pH ที่ดีคือความเป็นกรดเป็นด่างต้อง6 จุดกว่า นี่นะครับใกล้ๆกันนะฮะเพราะว่ารากเนี่ยมันจะมาดูดซึมทางนี้
เราต้องจิ้มลงไปลึกไหมครับ
มาประมาณนี้ครับประมาณนี้ครับ 6แบบเนี้ยสวยงามมากครับ นะครับค่า pH ที่มาตรฐานก็คือประมาณนี้ครับดินดีมากๆนะครับเหมาะกับการทำเกษตรกร ต้นสละนะครับสุมาลีที่หวานฉ่ำกลมกรอบของพี่ปูนะครับฝากไว้กับคลิปนี้บริษัทบ้านสุภาพปรางพัฒน์อยากให้ชาวสวนทุกคนเนี่ยครับได้ผลผลิตที่เต็มอิ่มเต็มเปี่ยมตังเต็มกระเป๋านะฮะสละโลเท่าไหร่พี่ปู70 บาทนี่ผม นี่เจ้าของมาเลยฮะ70 บาทแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยตอนเนี้ย พี่ปูขายเดือนกี่ครั้งตอนเนี้ย
ขายทุกวันเลยออกทุกวันเลย
ออกทุกวันเลยเหรอ แล้ว
วันละ10 กิโล
ฮะ
10 กิโล
วันละ700เฉพาะตอนนี้ได้ข่าวว่ามีกี่ต้น
100 กว่าต้น
100 กว่าต้นต้นละ700 บาทต่อวันว้าวพี่น้องครับผมว่าเราไปปลูกสละขายดีกว่าดีไหมครับโอเคเจอกันใหม่ขึ้นต่อไปครับพี่ไหมครับเราลาผู้ชมกันด้วย หวานอมเปรี้ยวนี่คือเอกลักษณ์ของสละสุมารีครับสวัสดีครับผม